สวัสดีค่ะ พี่อุ๋ม Haworthia นะคะ ว่างแล้วว่างแล้วเลยไลฟ์ขอไลฟ์ซะหน่อย พอดีมีน้องที่เพิ่งจะได้รับบอนสีไปเนาะ ก็เลยอยากจะมาอธิบายลงไว้ในนี้เผื่อมีหลายๆคนที่แบบ อ่า ไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องบอนสี พี่อุ๋มก็ไม่ได้เก่งนะคะ เรื่องบอนสี นี่คุยไปก่อนนะ คุยคนเดียว เพราะเดี๋ยวยังไงก็จะลงคลิปทิ้งไว้ให้ใน อ่า ไอ จี อันนี้ไม่ได้ไลฟ์ใน ไอ จี ไม้ใบ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอา จะเอาลิงก์ไปลงในไอใบ ไปไอ ไอ จี ไม้ใบได้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลย ก็เดี๋ยวขอมาคุยนิดนึง เกี่ยวกับเรื่องบอนสี เดี๋ยวรอหลายๆคนเข้ามาก่อนไหม คุยเลยได้ไหม <laughs> จะได้รีบไปไปกินข้าว ก็คือว่า ในกรณีที่พี่อุ๋มส่งบอนสี ให้แล้วใช่ไหมคะ เวลาส่งบอนสีอะเราก็จะส่งแบบกระถางแบบดินมีความชื้นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ไม่ได้ขายนะ <laughs> อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแคปมานะ ก็คือจะบอกว่าเวลาเราส่งอะ พอ พอเราแกะบอนสีมาเสร็จแล้วใช่ไหม ทำยังไงขั้นตอนแรกในการที่ได้ต้นไม้ อันดับแรกเลยนะ เปิดเพลง <laughs> ทำใจเย็นๆอย่าตื่นเต้นกับการได้ต้นไม้ เพราะเดี๋ยวต้นไม้จะเสียหาย ก็ พอเวลาหลายๆคนเชื่อว่าหลายๆคนก็ ก็ ก็ยังเลี้ยงไม่เป็น ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับบอนสีเนาะ ก็เลยอยากจะมาอธิบายบอนสีเกี่ยวกับเรื่องบอนสี เพราะพี่อุ๋มก็ขายบอนสีเหมือนกัน แต่ว่า อ่า จะลงอีก ไอ จี นึง แต่ก็ไม่ได้ขายบ่อยหรอก ก็คือทำได้ก็ขาย บางตัวก็ไม่อยากปล่อย อ่ะ กลับมาที่บอนสีค่ะ ในกรณีที่ได้รับบอนสีแล้วสามารถให้น้ำได้เลยไหม มันต่างกับไม้อบน้ำนะพี่อุ๋ม พี่เวลาพี่อุ๋มได้สั่งบอนสีมาจากที่อื่นน่ะ พี่อุ๋มก็ให้น้ำเลยนะ พี่อุ๋มไม่ได้รอไม่ได้พักอะไรไว้หรอกค่ะ มันต่างกับไม้อบน้ำที่ต้องพัก แต่บอนสีเนี่ยมันเป็นไม้ที่ต้องการน้ำ ไม้อะไรที่ต้องการน้ำ ถ้าถามว่ามันควรพักไว้ไว้ไว้ระบบรากไว้ไหม ก็ ก็ ก็แล้วแต่มุมมองอะเนาะ แต่เขาถามพี่อุ๋มเลยว่าพอพี่อุ๋มได้บอนสีมาแบบทั้งกระถางนะคะ จะทั้งกระถางหรือไม่กระถางก็ควรรีบปลูก แล้วก็ควรจะรีบให้น้ำเขาเลยดีกว่า อันดับแรกก็คือพอเราได้แกะเขามาแล้วเนี่ย เอาน้ำใส่ ถาดที่เรามีอะค่ะ แต่ไม่ต้องใส่เยอะ ไม่ต้องใส่ให้มิด ก็ใช้วิธีให้เขาดูดน้ำจากต้นก้นกระถางแทนแบบนี้ นี่ ก็จะใส่ไว้ประมาณนี้ ใครอยากใส่ปุ๋ยน้ำใส่อะไรก็ใส่ได้ ใครมีปุ๋ยอะไรก็ใส่ไปเถอะค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ แช่น้ำไว้แบบนี้ปกติ แล้วถามว่า แช่ไว้แบบนี้ แช่ไว้นานเท่าไหร่ นานเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าใครอยากจะแช่ แต่เพียงแต่ว่าวิธีการแช่ของเราก็คือว่าต้องอยู่ในมุมที่ มันไม่ ไปกลางแจ้ง ไม่แสงแดดจัด เพราะอะไร เพราะเมื่อไร เมื่อถึงเวลาที่สมมุติเราไปกลางแจ้งแล้วเอาน้ำอะ ไปแช่ใส่กับ มันร้อนอะ พอมันร้อนน้ำมันดูดไปรากมันก็มีปัญหา เราแช่ได้ค่ะ ถ้าเราวางเขาอยู่ในมุมที่ อยู่ในระเบียง ในระเบียงหรือในโรงเรือนที่ไม่มีแสง มีแต่แสงสว่างหรือมีแสงยามเช้าอะไรเงี้ย แช่ แช่ไปเลยแช่ได้ แล้วก็หมั่นควรหมั่นเปลี่ยนน้ำทุกอาทิตย์ อย่างพี่อุ๋มเนี่ย ปกติพี่อุ๋มไม่ค่อยได้แช่นะคะ นอกจากว่าจะแบบ อ่า ต้นที่มันเล็กๆหน่อยก็จะแช่ แต่ถ้าต้นใหญ่ๆแล้วก็ใช้รดน้ำทุกวันเอา แบบนั้นมากกว่า ก็จะไม่ค่อยได้แช่ เพราะว่าบางทีอะ อย่าง โรงเรือนอุ๋มอะ แดดมันจะส่องเข้ามาประมาณบ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสาม ซึ่งมันร้อน พอมันร้อนเราก็กลัวว่า อ่า บอนจะมีปัญหา เราก็เลยไม่แช่น้ำเลยค่ะ ใช้การรดน้ำแทน รดให้ชุ่มไปแทน แล้วก็รดจนชุ่มจนออกก้นกระถาง แล้วถามว่า บางคนถ้าแช่เสร็จแล้วอะ เรารดน้ำยังไง ก็รดน้ำได้เช้ากับเย็นแล้วแต่เช้าค่ำอะค่ะ อยากรดตอนไหนให้ดูความชื้นของกระถางเป็นหลักค่ะ บางที ฝนมันตก พื้นที่บางพื้นที่มันอาจจะมีความชื้นอยู่ก็ยังไม่ต้องรด แต่ถามจริงๆแล้วนะ เขาชอบน้ำนะ บางทีบางคนเขาก็เลี้ยงแบบ อ่ะ รองน้ำไปเลย แต่ว่าเขาจะพรางสแลนไง แต่ของอุ๋มไม่ได้พรางเลย ก็เลยอยากบอกหลายๆคน แล้วก็ในวางในมุมที่อากาศถ่ายเทได้ดีก็จะดีกว่า แล้วก็ถ้าลมแรงเกินไปก็ไม่ดีกับเขา เพราะเดี๋ยวใบเขาจะหักก็ต้องหาเสาหาอะไรค้ำไว้ให้เขาหน่อยนะคะ เพราะว่าเคยทดลองแล้ว แล้วใบมันหัก ก็จะประมาณนี้ของบอนสีเนาะ บอนสีเป็นไม้มีหัวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ หัวหนึ่งอะ หัวหัวหนึ่งอะเต็มที่อุ๋มลองดูแล้วนะ แล้วก็อ่านหนังสือมันก็ตรงประมาณในหนังสือว่า มันจะมีใบอยู่ประมาณเต็มที่ห้าใบ เต็มที่หมายถึงเต็มที่ห้าใบนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าการให้ การให้สารอาหารอะไรเขาดีอะ เขาก็อาจจะอยู่ห้าใบคงที่ได้นานดีเหมือนกัน แต่อย่างนี้เห็นไหมคะ อันนี้เต็มที่สี่ใบ ตอนนี้มีอยู่สี่ใบ ถามว่าสี่ใบจะคงที่ไหม บางคนไม่เข้าใจ บางคนเออเราก็เข้าใจเนาะว่าบางทีเขาก็ไม่รู้เรื่องจริงใบอะมันไม่ได้อยู่คงทนถาวรหรอกค่ะ มันไม่ใช่เหมือนขนาดไม้อวบน้ำใบมันยังไม่คงทนถาวรอยู่แค่ว่ามันจะยืดเวลาในการอยู่ของแต่ละใบได้นานแค่ไหน ใบแรกๆคือใบแรกเกิดอะเราไม่ต้องไป อันนี้ไม่ใช่บอน <laughs> ใบแรกเกิดอะไม่ต้องไปซีเรียสหรอกค่ะ มันไม่ใช่ใบแท้ พอเวลามันออกมาอย่างเงี้ยก็ใกล้แล้วใกล้แล้ว บางคนก็ปล่อยให้มันแห้งเหี่ยวไปเลยก็ได้ค่ะ อย่างเงี้ยก็ใกล้แล้วเหมือนกันเห็นไหมคะ อย่างเงี้ยคือไม่ไหวแล้ว อันนี้คือใบใหม่ อย่างเงี้ย เดี๋ยวพอสักพักเนี่ยใบมันก็จะไปแล้ว ก็อยู่กับเราไม่นาน ก็ ถ้าปล่อยให้เหี่ยวเองหรือตัดทิ้งไปก็แล้วแต่ตามตามอัธยาศัยของเราเลย ก็จะประมาณนี้ ใครที่เลี้ยงแล้วสวยก็เลี้ยงเลยค่ะ ไม่ต้องทำตามที่บอกก็ได้ แต่ว่าอันนี้อธิบายให้ฟังเหมือนกับตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ฝั่งเนี้ยใบก็เริ่มไปแล้ว ใบ ใบไม่ได้เป็นไรหรอก ใบมันพอมันแก่เต็มที่เดี๋ยวมันก็ไป เดี๋ยวมันก็จะผลัดมาใหม่ เห็นไหมคะ เอาให้ดู เดี๋ยวมันก็จะผลัดแตก หน่อออกมาใหม่แบบนี้ แตกแบบนี้ อ่า บอนแต่ละชนิด อย่างบอนอย่างคล้ายๆกับไอ้เจ้า ลายเลมอนตัวเนี้ยค่ะ ตัวเลมอนตัวเนี้ย ตัวเนี้ยชอบแดดจัด แดดร้อยฝนร้อย อันนี้อยู่ได้ ลักษณะก้านเขาก็จะแตกต่างกันนิดนึง อย่างเงี้ย ถ้าเป็นบอนตัวนี้อยู่ได้ แต่ถ้าเป็นบอนพวกเนี้ย แดดจัดอะ ถามว่าอยู่ได้ไหม อยู่ไม่ได้หรอก ใบมันไหม้ แล้วก็ลม อุ๋มลองแล้ว อุ๋มทดลองแล้ว ไม่ ไม่ work ไม่มี มันต้องมีการพังสแลน ก็ ถ้าตัดได้ก็ตัดทิ้งไป อันนี้เป็นลูกไม้ ลูกไม้ บางคนไม่เข้าใจคำว่าลูกไม้ ลูกไม้มันก็เหมือนเมล็ด มันก็ มันใช้เป็นศัพท์เรียก เรียก เรียก อ่า แทนไม้ที่เป็นไม้เมล็ดที่เกิดจากการเพาะเมล็ดอะค่ะ ของบอนสีเนาะ ก็คือถ้าเป็นลูกไม้ก็คือเขาเกิดจากการเพาะเมล็ด หน้าตาการเพาะเมล็ดทุก มันก็จะแตกต่างกันออกไปอยู่ดี การผ่าหัว อย่างการผ่าหัวมันก็จะมีการผ่าหัวที่พอผ่าออกมา มันก็อาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนทุกอย่างมันก็อาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนก็ได้ แต่ก็จะมีความคงเป็นลักษณะใกล้เคียงอันเดิมเหมือน เหมือนเดิมอย่างเงี้ยแหละ อันนี้ก็เริ่มแล้ว อันนี้ก็เริ่มไป อันนี้พิมพ์นิยม ต้นนี้ชื่อพิมพ์นิยม อันนี้จะเป็นเพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีเขาออกแต้มมาแต่ยังไม่ ยังไม่ด่างขาวเห็นไหมคะ อย่างอันนี้คือใบเก่าก็จะมีด่างอย่างเงี้ย รอต้องรอผัดไปเพราะอันนี้เป็นไม้ผ่าหัวซึ่งมีหัวแล้ว แต่หัวขุดไม่ได้ ไม่ขุดให้ดู ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวสักพักเนี่ยจะเห็นก้านใบใช่ไหม มันก็ค่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะเสื่อมไปตามสภาพอยู่แล้ว เดี๋ยวตอนเนี้ยเนี่ยเขามีแต้มจุดแล้ว ถ้าอยากจะให้ด่างอีกทีนึง อุ๋มต้องรอให้หัวโต หัวโตแล้วอุ๋มทำพันธุ์ก็คือเอาหัวมันมาผ่าอีกทีนึง ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้ ลูกไม้ใบกลม อย่างนี้เขาเรียกลูกไม้ใบกลมค่ะ แบบนี้นะ อย่างนี้ลูกไม้ใบกลม ตัวนี้ก็ลูกไม้ใบกลมเหมือนกันค่ะ พวกนี้อุ๋มไม่ได้ขายเลย แต่อุ๋มอยากจะอธิบายให้ฟังว่าการเลี้ยงบอนสีอ่ะ เขาชอบน้ำไหม ชอบนะ แล้วชอบแดดไหม ก็ชอบเหมือนกันนะ หมายถึงว่าถ้าเขาได้แดดแล้วเขาพรางสแลนนะ แล้วก็ไม่อยู่ในที่ที่มีลมแรงเกินไป อย่างเงี้ยค่ะ แล้วบางที อ่า มาคุยเรื่องการ ถามว่าเขามีทิ้งใบไหม มีนะ มีบางทีมันเขาไปสะสมหัวแทนน่ะ แล้วใบไม่ออก ก็จะมี ก็จะมีอยู่เหมือนกัน ก็จะประมาณ ตัวเนี้ย อันเนี้ยมี มีต้นเขาอยู่นะคะ แต่เขาทิ้งไปแล้ว พอเขาทิ้งไปแล้วเนี่ย มันก็ เดี๋ยวเราก็มาลุ้น ถามว่าเสียหายไหม ไม่เสียหายหรอก รดน้ำไปเถอะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งหัวมันก็โตขึ้นมาเอง ยอดมันก็โตมาใหม่เอง มันไม่ตายหรอก อันนี้ก็เหมือนกัน อย่างอันเนี้ย อย่างบาง บางคนไม่ตัดก็ได้เนาะ บางคนถามพี่อุ๋มไม่ตัดก้านได้ไหม ได้ ถ้าไม่ตัดก้านเราก็แค่รอให้ใบมันเหี่ยวค่ะ พอมันเหี่ยวเราก็แค่ดึงออกเนี่ย ดึงอย่างเงี้ย ดึงง่ายกว่า แต่ถ้าตัดก็ได้ แต่อย่างพี่อุ๋มมาตัดเพราะอะไร พี่อุ๋มจะเร่งให้ ให้ใบอีกใบหนึ่งมันออกมาแทนไง ก็คือมันการเลี้ยงการสะสมอาหารของต้นไม้ก็ปกติอยู่แล้ว อย่างอันเนี้ย นี่ก็เริ่มแล้ว อย่างเงี้ยก็เดี๋ยวสักพักก็เริ่มแล้วค่ะ แล้วถามว่า ลายใบบอนสีมันไม่คงที่หรอกค่ะ บางคนจะให้ลายเหมือนเดิมมันเป็นไปไม่ได้ มันจะเปลี่ยนลายไปเรื่อยๆ อย่างตัวเนี้ยเป็นสีตอนแรกตัวเนี้ย แต่ตัวเนี้ยคงอยู่นะ ยังคงที่อยู่ตัวนี้ชอบมากเลยสวย ชอบสีแดงๆ อันนี้เป็นแสนคำแมนไม่ได้ปล่อยนะคะ แสนคำแมนไม่ปล่อยแล้ว ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้ ตัวนี้ค่ะ ลูกไม้เกิดจากการเพาะเมล็ดเหมือนกัน ตัวนี้อุ๋มได้มา อืม ปีหนึ่งหรือยัง อุ๋มจำไม่ได้ละค่ะ น่าจะใกล้ใกล้เคียงนะ น่าจะกรกฎาปีที่แล้ว อืม เนี่ยนะคะ น่าจะครบปีแล้วตัวเนี้ย เป็นลูกไม้เหมือนกัน อย่างเงี้ย ความ ความใบ ความโปร่ง โปร่งแสงของเขามันต่างกันเนาะ ลักษณะใบมันต่างกัน ที่สำคัญเลยก็คือเน้นน้ำ ให้น้ำไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว เขาไม่ตายหรอก แต่ แต่เขาจะตายเพราะว่าบางทีอ่ะ มันมีแผลไง พอมันมีแผลมันก็ติดเชื้อ มันก็เลยเน่า เกิดการเน่า เกิดจากดินนี่แหละ ดิน ดินเป็นสำคัญ ตัวนี้เป็น ต้นนี้เป็นขุนแผน ตัวนี้ขุนแผนผ่าหัว ผ่า นี่ก็ขุนแผนผ่า ผ่าหัวเหมือนกัน บางคนถามว่าผ่าหัว หัวคืออะไรก็หัวบอนสีเนี่ยแหละค่ะ เอามาผ่าออกเป็นชิ้นๆ ก็เดี๋ยวจะมาคุยเรื่อง อันนี้ชื่ออะไร ไก่ ไก่ทอง จำไม่ได้ <laughs> อันนี้พัทยา นี้พัทยา มันมีหลายตัว อ่ะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ เห็นไหมคะ เนี่ยเขาเรียกลูกไม้เหมือนกัน นี่ลูกไม้ น่าจะใช่ เออ ใช่ อันนี้ลูกไม้ <laughs> ประมาณนี้ นี่เรามาดูหัวที่ผ่า ดูหัวผ่าก่อนเนาะ พอดีอุ่มยังไม่ได้ปลูก เคยทำคลิปปลูกไปแล้วนะคะ ใน YouTube ไปหาใน YouTube Aum Haworthia นะคะ ลงคลิปปลูกกับลงคลิปผ่าไว้ละ เนี่ย ผ่าหัว อันนี้อุ่มผ่าไว้ อุ่มแยกไว้ อุ่มยังคงเก็บตรงนี้มันไว้อยู่ <laughs> เก็บให้มันเกิดจริงๆ ตัดออกก็ได้นะ ตอนแรกว่าจะปลูกเลยแล้วไม่มีเวลาดูดิ รากหายหมดเลยจริงๆต้องผ่าแล้วตัดแล้วปลูกเลย ตอนนี้ก็เลยทา ไอ้ ถ้าผ่า บางคนบอกผ่าได้เป็นร้อยไหม หัวใหญ่ๆผ่าได้เป็นร้อยสองร้อยเลยนะคะ ถ้าคนผ่าเก่งผ่าเป็นอ่ะ แต่อุ๋มไม่ได้เน้นที่จะทำจำนวนเยอะ อุ๋มเน้นในการที่ให้หัวให้ต้นมันโตไวๆ เราก็จะใช้การผ่าแบบ แปดชิ้นขึ้น สิบชิ้น หรือว่าสี่ชิ้น แล้วแต่เลย อุ๋มจะผ่าประมาณนี้ แล้วก็ทาปูนแดงเพื่อ กันเน่า ทาทิ้งไว้ ทาทิ้งประมาณครึ่งชั่วโมงก็เอานำไปปลูกได้ คลิปที่ปลูกมีลงไว้แล้วใน YouTube ไม่ถามกลับนะ หาดูใน YouTube พี่อุ๋มนะคะ ก็จะประมาณนี้ เวลาผ่าเสร็จก็จะทิ้งไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเอาไปปลูกทีนี้คือรากมันเหี่ยวแล้ว เดี๋ยวจะดึงออกเลยค่ะ ไม่ ไม่ เดี๋ยวจะตัดออกแล้วก็ไม่ แล้วเวลาผ่าให้ระวังด้วยนะคะ ใครอยากลองมีลงไว้นะวิธีผ่ามีลงไว้ใน YouTube อุ๋มเหมือนกัน ระวัง อ่ะ ยางมันนะคะ โดนหลังมือแล้วนี่โห ไปไม่เป็นเลย แสบมาก แล้วก็คันมาก แล้วก็เรามาดูที่การ มันอุ๋มก็จะฝังไว้อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย ก็จะปลูกไว้อย่างเงี้ย แช่น้ำได้ไหม แช่น้ำตรงนี้มันไม่โดนแดดก็เลยแช่น้ำไว้ ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่ปะ อ่ะ ยังมีอยู่เห็นไหม มันยังไม่โผล่ บางทีใบไม่โผล่ แต่หัวนี่โตขึ้นโตขึ้น จะเห็นไหม เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นอย่างเงี้ย ถ้าใบไม่โผล่ แต่บางทีหัวเขาอาจจะแบบใหญ่ขึ้นนะ อย่างเงี้ยก็โผล่มาแล้ว อันนี้อุ๋มจะผ่าประมาณ แปดชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้น หกชิ้น แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ความ ความใหญ่ของ ของบอนเขา แล้วก็อุ๋มก็จะมาฝังในนี้อีกทีนึง เนี่ย ประมาณนี้ เนี่ย มันก็จะเกิดมาอย่างเงี้ย นี่ก็ฝังไปแล้วนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย อ่ะ หยิบมาให้ดู อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้จำไม่ได้อะ แง่งเหรอ <laughs> หรืออะไรสักอย่างแง่งนะ แล้วเราก็เอาลงไป อุ่มก็จะเอาลงไปแค่เนี้ย ไอ้ที่เห็นหน้าดินนี้มันเป็นเปลือกสนซื้อมานานแล้วค่ะ บางคนใช้ขุยมะพร้าว ใช้ใบก้ามปูก็ได้ค่ะ ถ้าใครหาใบก้ามปูได้ง่ายๆก็ใช้ไปเลยค่ะ แต่พอดีที่นี่หาใบก้ามปูยาก เพราะว่ามันผสมมาแบบผสมดินมาแบบไม่ ไม่สวยอะ ก็เลยไม่ ไม่ใช้ ก็เลยมาใช้สูตรดินของตัวเองแทนดินฮา ผสมพวกเปลือกสน พวกพีทมอสแทนก็ประมาณนั้นค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนั้น นี่อันเนี้ย อยากให้เห็น อันนี้ก็บอนนะ เห็นไหม เนี่ยเห็นปะ เราก็แอบไว้ทั่วอย่างเงี้ยแหละ ก็ฝังฝังมันไปแล้วก็ให้น้ำ มันน่าจะมีหลายหัวอยู่ค่ะ ตัวเนี้ย แต่ลืมรดน้ำ อันนี้ก็มีหัวบอนอยู่นะ มันแอบอยู่ อันนี้ก็หัวบอนมันเน่าอยู่แต่ยังไม่เห็น ไม่ ไม่ได้ทำให้เห็นเนาะ ก็ประมาณนี้หลายๆคนที่หลายๆคนถาม ตัวนี้อะไรก็ไม่รู้ บางทีผ่าไปเราก็ไม่รู้ อย่างฮกหลงอย่างเงี้ย ฮกหลงอะลายมันก็ปกติเป็นธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหม นอกจากว่าพอลายมันเป็นทรงลายแบบเนี้ย เดี๋ยวต่อไปมันก็แค่กัดสี กัดสีคือเปลี่ยนสี สีก็จะเข้มขึ้น บางทีมันอาจจะไม่เข้มหรือเข้ม แดดก็มีผลนะ ทุกไม้ทุกชนิดแดดมีผลกับ อ่ะ แสง ค่าของแสงดีกว่า อย่าเรียกว่าแดดเลย ถ้าเรียกแดดจัด เดี๋ยวบางคนเอาไปตากแดดจัด เรียกว่าค่าของแสงที่ได้ของไม้แต่ละตัว ไม้แต่ละตัวของได้ค่าของแสงที่แตกต่างกัน บางคนใช้เครื่องวัด บางคนขนาดนั้น แต่พี่อุ๋มไม่ได้วัดนะคะ พี่อุ๋มแค่ แค่ เออ รู้ว่าถ้าคุณอยากเลี้ยงไม้ ไม้ชอบแสงยามเช้าอยู่แล้ว คุณหามุมไม่ได้ คุณก็หาแสงยามเช้า แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับไฟ บางคนเลี้ยงไฟ เลี้ยงไฟมันมีความร้อน ในตอนนี้มันมีไฟที่ ที่เป็นไฟต้นไม้โดยตรงอ่ะ ไม่ต้องมาใช้แสงสีไฟแบบสีม่วงสีอะไรแล้วค่ะ มีขายเยอะ แต่พี่อุ๋มไม่ ไม่ ไม่ได้เลี้ยงนะ เลยตอบให้ไม่ได้ค่ะ เลี้ยงธรรมชาติเฉยๆ ก็โอเค เดี๋ยวจะเอาคลิป อ่า ไลฟ์ตัวนี้ค่ะ แปะลิงก์ไว้ให้เนาะ เดี๋ยวพอแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างอ่ะ น้องที่มาดูเรื่องบอนสีก็สามารถมาดูได้ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปก็จะส่งคลิปให้เวลามีใครถามมาใช้คลิปนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ลูกเรียนออนไลน์เลยไม่ค่อยได้มาไลฟ์เท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มีดอกแล้ว เฮ้ย อันนี้แบ็ค แบ็ควิลเลต แบ็ควิลเลตนินจาออกดอกให้แล้ว เดี๋ยวเรามาผสมเกสรไม่รู้ผสมได้เปล่า ยังไม่ได้หาข้อมูล โอเค ตามนี้ค่ะ ไปแล้ว ปิดก่อน ปิดไง